สวัสดีครับผมช่างเกื้อครับ วันนี้ผมจะไปจะส่งคิ้วบัวนะครับผมสิบคูณห้าครับผม หน้างานจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ จากขอนแก่นไปจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม สนใจสอบถามได้ครับ ศูนย์หกสี่ ศูนย์หกสี่ แปดหนึ่งศูนย์ห้า ครับผมคิ้วบัวผมมีทุกขนาดทุกลวดลายนะครับผม นี่นะครับผมมาดูชิ้นงานผมครับ นี่นะครับผม อันนี้ตัวนี้จะเป็นแกนทรายนะครับ ตัวนี้จะเป็นเนื้อชิ้นงานนะครับผม การติดตั้งก็จะเป็นสกรูเกลียวขนาด แปดมิลลิเมตรนะครับ กับใส่โฟมนะครับผม ผมมีอุปกรณ์การติดตั้งขาให้โดยเฉพาะนะครับผมหายากมากครับ นี่อุปกรณ์ติดตั้งผมต้องสั่งมานะครับผม สนใจสอบถามได้ครับผม คิ้วบัวมีทุกขนาดทุกลวดลายนะครับผม นี่ครับผมจะให้ดูนะครับ ความตรงนะครับผม ความตรงนะครับ นี่ครับผม นี่ครับสิบคูณห้านะครับผม เริ่มต้นหกสิบบาทต่อเมตรนะครับผม บริการจัดส่งทั่วเขตอีสานนะครับ ไม่มีมัดจำเก็บเงินปลายทางครับผม นี่ครับ แกนทรายนะครับผม ตัวนี้เราจะใส่โฟมนะครับผม นี่นะครับผม บริการจัดส่งเพียงสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับ เก็บเงินปลายทางครับผม ช่างเกื้อครับ